สยอง ไร่อ้อย กำแพงเพชรเป็นจังหวัดหนึ่งที่ปลูกอ้อยกันมาก เพราะมีโรงน้ำตาลตั้งอยู่ไร่มาเรื่อยจนถึงนครสวรรค์ เสี่ยเจียง หนุ่มใหญ่เชื้อสายจีน ที่มาตั้งรกร้างอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน เขามีที่ทางเป็นพันๆไร่ และได้ปลูกอ้อยเอาไว้ทั้งหมด เมื่อถึงหน้าตัดอ้อยครั้งหนึ่ง เขาจะต้องไปเที่ยวหาคนงานมาจากภาคอีสานเป็นจำนวนมาก คนงานเหล่านั้นค่าแรงถูก แม้ว่าบางครั้งจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่เสี่ยเจียงไม่มีทางเลือกอื่น เพราะคนพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยรับจ้างตัดอ้อยกันเสียด้วย ไอ้เม่น หนุ่มวัยฉกรรจ์จากบุรีรัมย์ ก็เป็นคนงานอีกคนหนึ่ง ที่เสี่ยเจียงเพิ่งส่งรถ6 ล้อไปรับมารวมกับคนงานคนอื่นๆอีกหลายคน ไอ้เม่นมันเป็นหนุ่มขี้เหล้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาแต่เมาจนเสียงานเสียการหรอก <coughs> มันจะเมาก็เฉพาะหลังเลิกงานแล้วเท่านั้น และบางครั้งมันก็เมาหนักไปบ้าง วันรุ่งขึ้นก็แค่สายนิดๆหน่อยๆ ไม่ถึงกับขาดงานไปเสียเลยทีเดียว ก็เพราะความที่มันเป็นคนชอบดื่มเหล้าจนเป็นชีวิตจิตใจนี่แหละ ทำให้มันต้องอยู่คนเดียว ลูกเมียก็ไม่มี ก็สาวๆที่ไหนเขาจะมามองหนุ่มขี้เหล้าอย่างมัน และยิ่งมันเป็นโสดมันก็ยิ่งทำตัวแบบสบายๆ ข้าวปลาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเสียเท่าไหร่นัก เพราะไม่มีใครทำให้กิน ในกระเพาะข้าวของมันจึงบรรจุแต่เหล้าซะเป็นส่วนใหญ่ ปีนี้อ้อยของเสี่ยเจียงได้ผลผลิตมากมายมหาศาล ทางโรงงานก็เร่งให้รีบเก็บเกี่ยว แต่ทว่าคนงานที่มีอยู่นั้นยังไม่พอเพียงสักเท่าไหร่ แม้จะพยายามหาคนงานมาเพิ่ม แต่ก็หายากเหลือเกิน เป็นเหตุให้เสี่ยเจียงรู้สึกเครียดมาก เนื่องจากได้ทำสัญญากับทางโรงงานน้ำตาลเอาไว้แล้วด้วย เย็นวันนั้น หลังจากที่รถบรรทุกอ้อยคันสุดท้ายวิ่งออกไปแล้ว เสี่ยเจียงก็เรียกใช้ไอ้ช้าง หัวหน้าคนงานเข้าไปพบ แล้วปรับทุกข์ให้มันฟังว่า ทำยังไงเราจึงจะหาคนงานให้มากกว่านี้วะช้าง ถ้าส่งอ้อยเข้าโรงงานไม่ทันมีหวังเจ๊งแน่ ไอ้ช้างลูกน้องคนสนิทเข้าใจความรู้สึก และความต้องการของลูกพี่มันดี แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง เนื่องจากมันเองก็เร่งหาคนงานมาทำงานอย่างเต็มที่ แต่ว่าคนมันขาดแคลนไปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ผมกำลังหาคนอยู่ครับเสี่ย มันกล้อมแกล้มตอบเพราะไม่รู้จะหาเหตุผลใดๆ มาอ้างได้ดีกว่านี้อีกแล้ว เอ็งมันก็พูดอย่างนี้ทุกทีแต่ไม่เคยเห็นเอ็งทำเสร็จเลย ความเครียดของเสี่ยเจียงทำให้ไอ้ช้างสะดุ้งไป8ตลบ เพราะมันรู้นิสัยของลูกพี่มันดีหากทำอะไรไม่ถูกใจแล้วก็หวังโดนมาเล่นงานตายห่าแน่ เสี่ยครับ มีอะไรก็พูดไปสิวะ มัวอ้ำอึ้งอยู่นี่มันจะทันแดกเหรอวะไอ้ช้าง คืออย่างนี้ครับ คนงานที่เราหาไม่ค่อยได้เนี่ยเป็นเพราะพวกมันบอกว่าค่าแรงที่เสียให้น่ะมันถูกกว่าที่อื่น ข้าก็จ้างแพงแล้วนี่หว่า เสี่ยเจียงตบโต๊ะโครมใหญ่หน้าแดงกล่ำแสดงอาการฉุนเฉียวออกมาอย่างเห็นได้ชัด ไอ้ช้างชักปอดปอด ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเสี่ย ผมได้ยินมาก็เลยมาพูดให้เสี่ยฟังอีกทีนึง คราวนี้ดูเหมือนเสี่ยเจียงจะเริ่มสงบสติอารมณ์ได้ เพราะตัวเขาเองก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าพยายามโกงค่าแรงคนงานมาตลอด และจ่ายค่าแรงต่ำกว่าที่อื่นถึงวันละ20 บาท ซึ่งมันก็มากพอดูสำหรับคนงานเหล่านั้น ถ้าค่าจ่ายมากกว่านี้ก็คงไม่ไหวอะ ไอ้ช้างมันนึกสมเพชความโลภของเสี่ยเจียงไม่ได้ เพราะการจ่ายค่าแรงเพิ่มไม่ได้ทำให้เสี่ยต้องทำการขาดทุนอะไรเลยสักนิด เพราะอ้อยเป็นพันๆไร่แบบนี้ส่งให้โรงงานแต่ละครั้ง มันทำกำไรให้เขามากมายมหาศาล แล้วเสี่ยจะให้ผมทำยังไงดีล่ะครับ ไม่รู้แหละ ค่าจ้างเอ็งแล้วเอ็งก็ต้องหาวิธีจัดการให้เรียบร้อยโดยไวเท่านั้น เสี่ยปัดความรับผิดชอบโดยโยนขี้มาให้ไอ้ช้างคนเดียว ไอ้ช้างชักเลื่อนขึ้นหน้าเพราะหากเสี่ยยอมลดความโลภของตัวเองแล้วจ่ายค่าแรงเท่ากับนายจ้างคนอื่นๆเขา ขี้ขานเรื่องทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดีไม่ต้องมานั่งปวดหัวอยู่อย่างนี้หรอก เมื่อมาโดนบีบบังคับอย่างนี้ ไอ้ช้างมันก็เลยมุทะลุบอกกับเสี่ยออกไปว่า เดี๋ยวผมจะเอายาหมาใส่กระติกน้ำให้พวกมันกินก็แล้วกัน พวกมันจะได้ทำงานกันอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เสี่ยเจียงตาลุกวาว แกตบโต๊ะดังฉาดและยิ้มออกมาได้ ให้มันอย่างนี้สิวะไอ้ช้าง เอ็งเอาม้าใส่พวกมันกินเยอะๆจะได้เร่งตัดอ้อยทั้งกลางวันกลางคืนเลย ใจจริงไอ้ช้างก็ไม่อยากทำอะไรหรอก เพราะมันสงสารคนงาน เพียงแต่ว่าตัวมันเองก็ไม่มีทางออกเหมือนกัน พอวันรุ่งขึ้น มันก็แอบเอายาม้าใส่ลงในกระติกน้ำ คนงานไม่รู้ตัวก็ตักดื่มเข้าไปเวลากระหาย ยิ่งกินก็ยิ่งคึกเลยทำงานกันยกใหญ่ชนิดไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริงๆเสี่ยเจียงยิ้มเกลิ่มเมื่อเห็นคนงานเป็นไปตามเป้า จึงเร่งให้ไอ้ช้างเพิ่มยาเข้าไปอีก แม้ไอ้ช้างมันจะทัดทานแล้วแต่เขาก็ไม่ฟัง นานๆเข้าพวกคนงานก็เริ่มมีร่างกายซูบผอม และพักผ่อนไม่พอและใช้แรงเกินขนาดโดยเฉพาะไอเม่น ก็ตัวไอเม่นเองนะปกติก็ย่ำแย่อยู่แล้ว เพราะมัวแต่ฟาดเหล้าข้าวป่าไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เมื่อมาเจอฤทธิ์หมาดีดทุกวันทุกวันอย่างนี้ ร่างกายแย่ๆก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก สุดท้ายมันก็ทรุดนอนซมอยู่แต่ที่พักไม่สามารถไปทำงานได้ ไอ้ช้างมันรายงานให้เสี่ยเจียงทราบ แทนที่เขาจะสำนึกเขากลับสั่งให้ไอ้ช้างแอบหาม้าไปให้ไอ้เม่นมันกินอย่างไม่รู้ตัว จนคนงานพากันตกใจไปตามๆกัน เมื่อวันรุ่งขึ้นไอ้เม่นกลับมาทำงานได้อีกครั้ง เอ็งไหวเหรอวะ ผอมจนเหลือแต่กระดูกอยู่แล้ว ลุงปลั่งญาติผู้ใหญ่ที่มาจากหมู่บ้านเดียวกันเอ่ยปากถามมันด้วยความเป็นห่วง ไอ้เม่นไอแคกๆและตอบเสียงแหบแห้งในขณะที่มือก็ยังทำงานไม่หยุด ไหว <coughs> แต่ข้าว่าเอ็งจะแย่เอานะ ม้าดีดจนทำให้ไอ้เม่นเกิดความคึกอย่างหนัก ถึงแม้มันจะไอไปด้วยแต่มันก็กระฉับกระเฉงดีเหลือเกิน หน้ามันดำคล้ำเครียดเบ้าตาลึกโบขอบตาช้ำเหมือนหมีแพนด้าไม่มีผิด ลุงปลั่งยิ่งสงสารมันมากขึ้น เพราะแกรู้ดีว่าร่างกายของเอเม่นนั้นไม่ไหวแล้ว และก็จริงอย่างที่แกคิด เมื่อไอเม่นหักโหมจนบ่ายจัดๆแดดก็กำลังแรง มือที่เหงื่อผาคู่ใจก็ตกวูบพร้อมๆกับร่างของมันหงายหลังพึงเลือดทะลักออกปากเป็นลิ่มๆไอเม่น ลุงปลั่งตกใจเป็นอย่างยิ่งแกรีบวิ่งเข้ามาประคองไอเม่นและเอามือแตะชีพจรของมัน ก็ปรากฏว่ามันอ่อนเต็มที่ เฮ้ย ใครก็ได้โว้ยช่วยเรียกเสี่ยเจียงมาหน่อย รีบหารถพาไอเม่นส่งโรงพยาบาลทีเร็วไอเม่นมันแย่แล้ว ตัวแกเองก็หมดปัญญาทำอะไรเหมือนกัน จึงได้แต่ตะโกนให้พวกคนงานมาช่วยกันหามร่างที่ลมหายใจเริ่มอ่อนลงอ่อนลงทุกขณะของไอเม่น ออกจากไร่อ้อย รอแล้วรออีกรถที่จะพาไอเม่นไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่มาเสียที ไอเม่นโก่งคอสำลักเลือดเป็นริมๆออกมาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วในที่สุดมันก็สิ้นใจคาวงแขนของลุงปลั่งนั่นเอง โถไอเม่น ลุงปลั่งได้แต่เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากในการจากไปของไอเม่น แกนำศพของมันไปทำพิธีที่วัดใกล้ๆนั่นเอง เพราะไม่มีปัญญาพาศพมันกลับบ้านเกิดได้ อีกอย่างมันก็ไม่ได้มีญาติโกโหติกามากมายนัก แกก็เลยจัดการพิธีอย่างลวกๆโดยมีคนงานนั่นแหละที่เป็นเสมือนญาติของมัน เสี่ยเจียงโยนเศษเงินจัดงานศพไม่มากนัก เพราะเขาเป็นคนงกอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ใช่เรื่องเขาก็จะไม่ควักกระเป๋าเด็ดขาด ลุงปลั่งก็เลยจัดงานศพไอ้เม่นอย่างตามมีตามเกิด ครบ3 วันแล้วก็เผาเลย พอเสร็จจากงานศพไอ้เม่น เสี่ยเจียงก็สั่งให้คนงานเร่งมือเป็นการใหญ่ โดยที่เขาให้ไอ้ช้างจัดการเอายาม้าใส่กระติกน้ำให้พวกคนงานกินกันตามเคย ไม่มีใครมีเวลาที่จะสนใจกับการตายของไอ้เม่นที่เพิ่งผ่านไปหยกๆ เพราะทุกคนกำลังตกเป็นทาสอำนาจของยาม้า ที่กินเข้าไปแบบไม่รู้ตัว ซึ่งนั่นย่อมนำความยินดีปรีดาให้แก่เสี่ยเจียงนัก เพราะเขาลงทุนน้อยแต่ได้งานที่คุ้มค่าเกินราคา เหตุการณ์ล่วงเลยมาจนกระทั่งครบ7 วัน ที่เม่นมันจากไป เช้าตรู่ของวันใหม่ หลังจากที่ลุงปังและคนงานมาถึงไร่อ้อย ทุกคนก็ต้องตกตะลึงตาค้าง เพราะไร่อ้อยส่วนหนึ่งที่แกจำได้ว่าเมื่อวานนี้แกยังไม่ได้ตัดเลยแม้แต่ต้นเดียว บัดนี้มันถูกตัดสุมกองและมัดเอาไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย กินอาณาบริเวณไปราว10 ไร่ ด้วยความสงสัยแกจึงหันไปถามพวกคนงานด้วยกัน ใครมาตัดอ้อยตรงนี้วะก็เมื่อวานเราไม่ได้ตัดเลยนี่นา เสี่ยเขาจ้างคนงานมาใหม่หรือเปล่า คนงานคนหนึ่งสงสัยแต่ลุงปลั่งแกส่ายหน้าเพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ หากมีคนใหม่มาทุกคนก็ต้องรู้ต้องเห็น ไม่มีคนงานที่ไหนหรอกวะ อ้าวแล้วใครจะมาตัดล่ะ แล้วขนาดเป็นสิบสิบไร่แบบนี้นะคงต้องใช้คนงานตั้งหลายคน แม้จะสงสัยแต่ทุกคนก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ขนาดเมื่อไอ้ช้างหัวหน้าคนงานเดินมาถึงมันยังงงเลย มันรีบเข้าไปรายงานเสี่ยเจียงที่บ้านพัก เสี่ยเจียงหัวเราะร่า ก็ใครซะอีกแล้ววะไอ้พวกนั้นมันโดนหมาดีดจนจำไม่ได้ว่าตัดกันไปถึงไหนแล้วนะสิ ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสี่ยเจียงก็ยิ่งชอบ เพราะได้เนื้องานเป็นไปตามเป้า แต่ลุงปลังเองนั้นแกนึกสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วในที่สุดแกก็คิดว่าจะต้องลงมือพิสูจน์ความจริงให้ได้ เกือบเที่ยงคืนแล้ว คนงานที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากันเกือบทั้งวัน ต่างพากันหลับสนิท ชนิดที่ปลุกก็ไม่มีใครตื่น แต่ลุงปังแกกลับนั่งมวนยาเส้นสูบไฟแดงวูบวาบวูบวาบอยู่คนเดียวอย่างสงบ เสียงไอ้ด่างหมาที่แกเลี้ยงไว้ส่งเสียงเห่าหอนแว่วๆ อยู่ไม่ไกลจนเกินไปนัก หลังจากนั้นหมาตัวอื่นๆก็พลอยหอนรับช่วงกันเป็นทอดๆสร้างบรรยากาศที่สงบเงียบให้ดูวังเวงเข้าไปอีก ลมเย็นพัดกรรโชกมาวูบหนึ่ง ลุงปลั่งเงยหน้ามองผ่านแสงสลัวของดวงจันทร์ออกไปยังด้านนอก ก่อนที่แกจะตัดสินใจคว้าผ้าขาวม้าคาดพุงและลุกออกจากที่พัก เดินไปอย่างไร่อ้อย ที่ห่างจากที่พักคนงานพอสมควร เมื่อแกมาถึงก็หยุดดูอยู่เงียบๆเพียงพักเดียวเท่านั้น หูของแกก็ได้ยินเสียงผิดปกติ ชุบ ชับ ชับ สุบ สุบ เอ๊ะใครกัน เสียงนั้นเป็นเสียงของคนที่กำลังตัดอ้อยอยู่ชัดๆลุงปลั่งพยายามเพ่งสายตามองเข้าไป แล้วแกก็เห็นต้นอ้อยเริ่มล้มระเนระนาดเป็นแถบ มันรวดเร็วเหมือนกับมีเครื่องจักรหรือไม่ก็มีแรงงานนับสิบนับร้อยคนช่วยกัน แกค่อยๆย่องเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วทันใดนั้นเองแกก็ต้องเห็นร่างของใครคนหนึ่ง กำลังก้มหน้าก้มตาเอามีดฟันอ้อยฉับๆแต่ คุณพระคุณเจ้าช่วย แค่ใครคนนั้น วาดมีดฟันลงไปในแต่ละครั้ง แทนที่ต้นอ้อยจะถูกฟันแต่เพียงต้นเดียว แต่นี่มันล้มเป็นวงกว้างในรัศมีรอบๆราวกับว่าใครคนนั้นมีพลังอำนาจมหาศาลเพียงแค่แรงลมก็สามารถตัดโค่นต้นอ้อยได้แล้ว ลุงปลั่งไม่สามารถเก็บความสงสัยไว้ได้อีกต่อไป แล้วเขาก็มุ่งหน้าเดินเข้าไปหาอย่างร่างของชายคนนั้นอย่างเปิดเผย แล้วก็ไปหยุดห่างแค่ไม่กี่วา แต่ชายคนนั้นก็ยังไม่สนใจ แกเลยต้องร้องถามออกไป พ่อหนุ่ม เอ็งเป็นใครกันวะ ถึงได้มาตัดอ้อยเมื่อค่ำดึกดื่นออกจากป่านนี้ ยังไม่ทันที่แกจะได้รับคำตอบเสียงหมาหอนก็ดังแว่วมาเข้าหูจนลุงปลั่งขนลุกซู่ แถมยังมีลมพัดกรรโชก จนต้นอ้อยเอ็นลู่ไหวระเนระนาดกันไปหมด พ่อหนุ่ม เมื่อชายคนนั้นไม่สนใจเรียกร้องถามในครั้งแรก แกก็เลยเรียกอีกครั้ง คราวนี้ชายคนนั้นหันกลับมาตอบเสียงแหบพร่า แต่มันก็เยือกเย็นในความรู้สึกของลุงปลั่ง ถึงขนาดแกต้องเอามือลูบแขนเพราะขนลุกชันไปหมด ฉันเองแหละลุง <coughs> ไอ้เม้น แสงจันทร์ที่ส่องสลัวแต่ระยะแค่เอื้อมอย่างนี้ลุงปลั่งมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าชายคนนั้นเป็นใคร แกร้องออกมาอย่างตกใจ แต่ด้วยความที่แกเป็นผู้ใหญ่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก จิตใจแกจึงมั่นคงนัก เอ็งตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แกพยายามข่มความกลัวเพราะใบหน้าของไอ้เม่นมันซีดขาวราวกับกระดาษ ผิดกับตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนนั้นหน้ามันหมองคล้ำจนดำมืดแล้วร้องถามออกไป ใช่ แต่ฉันห่วงลุง ห่วงทุกคน ห่วงข้าทำไม ลุงไม่รู้หรอก เสี่ยเจียงกับไอ้ช้าง มันเอายาม้าใส่กระติกน้ำให้ลุงและทุกคนกิน รวมถึงผมด้วย จนกระทั่งผมตายนี่ไงล่ะ ลุงปลั่งได้ยินผีไอ้เม่นมันบอกอย่างนั้น ทำให้แกตกใจมากแล้ว พยายามทบทวนดูก็เห็นว่าน่าจะเป็นจริง เพราะคนงานทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้แต่ไอ้เม่นเองก็เถอะ ร่างกายมันซูบเหลือแต่กระดูก ก็ยังอุตส่าห์มีแรงทำงาน จนกระทั่งร่างกายรับไม่ไหว ถึงได้ตายลงไป เม่นเอ้ย ข้าขอบใจเอ็งที่มาบอก แล้วเดี๋ยวข้าจะไปบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้ ดีไม่ดีข้าจะพาทุกคนกลับบ้านกันให้หมดเลยก็ได้ อย่านะลุง ถ้าลุงทำอย่างนั้น ทุกคนจะเดือดร้อน เสี่ยเจียงคงจะโกงค่าแรงอีก ไอ้เม่นมันพูดช้าๆเสียงแหบแห้ง ลุงปลั่งตั้งใจฟัง แล้วได้แต่เห็นดีเห็นงามกับมันไปด้วย งั้นเอ็งจะให้ข้าทำยังไงล่ะ ผมจะจัดการทุกอย่างเอง พอพูดจบร่างของไอ้เม่นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา พร้อมกับสายลมที่พัดกรรโชกหวีดหวิว และเสียงหมาหอนที่หอนรับกันจนดังระงมไปทั่วบริเวณ รุ่งเช้า คนงานตัดอ้อยทุกคนก็พบว่า อ้อยถูกตัดกองรวมเอาไว้เป็นเนื้อที่นับสิบสิบไร่เช่นเดิม โดยไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของใคร นอกเสียจากลุงปลางเพียงคนเดียวเท่านั้น และเย็นวันนั้น เสี่ยเจียงได้นำค่าแรงมาจ่าย พร้อมกับกำชับให้ทุกคนเร่งมือเขาอีก ลุงปลางยิ้มอย่างเยือกเย็น เพราะแกมั่นใจว่าอีกไม่ช้าผลกรรมที่เสี่ยเจียงได้ทำกับแกและคนงานอื่นๆเอาไว้นั้น มันต้องตามสนองเป็นแน่ แล้วกลางดึกของคืนวันเดียวกันนั้นเอง ไอ้ช้างก็กระหืดกระหอบมาที่บ้านของเสี่ยเจียง เสี่ย เสี่ย เร็วครับ ไฟไหม้ไร่อ้อยหมดแล้วครับ เสียงตะโกนโบกเวกทำให้เสี่ยเจียงตะลีตะลานออกมา พอได้ยินไอ้ช้างมันบอกเท่านั้นแหละ แกก็ต้องตกใจจนตาค้าง ฮะ อะไรนะ ไฟไหม้ที่ไร่ ครับเสี่ย ดูโน่นสิครับ ไอ้ช้างชี้มือ เสี่ยเจียงมองตามไปแล้วลมแทบจับ เพราะตรงบริเวณนั้นกำลังแดงฉาน ไปด้วยเปลวเพลิงและกลุ่มควันที่หนาทึบไปหมด ชิบหายแล้วไอ้ช้าง เร็ว เอ็งไปตามคนงานให้ช่วยกันดับไฟเร็วเข้าเร็ว ผมไปตามแล้วครับเสี่ย แต่ไม่มีใครตื่นเลยสักคน เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ มันหมดฤทธิ์หมาแล้วนะเสี่ย หมดกันโถ งั้นเอ็งไปกับข้าเร็ว เสี่ยเจียงไม่รู้จะทำยังไง จึงรีบชวนไอ้ช้างให้รีบเดินทางไปที่ไร่อ้อยโดยไม่ชักช้า พอไปถึงก็พบว่าไฟกำลังลุกลามเผาไร่อ้อยอย่างรวดเร็ว เสี่ยเจียงตะโกนราวกับคนคลุ้มคลั่ง ชิบหายหมดแล้วโว้ย ชิบหายหมดแล้ว เปลวไฟยังคงลามเลียไม่ยอมหยุด ลมที่พัดกรรโชกแรง ยังช่วยกระพือโหมให้ไฟลุกท่วมเร็วยิ่งขึ้น ทั่วอาณาบริเวณจึงได้ยินแต่เสียงเปรี้ยๆและอื้ออึงจนดูสับสนไปหมด แล้วทันใดนั้นเองก็ปรากฏร่างทะมึนร่างหนึ่ง มือซ้ายยืนถือคบไฟ มือขวาถือพร้ายาวเฝือยอยู่ไม่ห่างจากตรงที่เสี่ยเจียงยืนอยู่นัก เสี่ยเจียงหันไปเห็นเข้าพอดี เฮ้ย นั่นไงไอ้คนเผาไร่กู ไอ้ช้างเร็วช่วยกันจับมัน ได้ครับเสี่ย ไอ้ช้างรับคำแล้ววิ่งไล่บุรุษลึกลับคนนั้นที่กระโจนหนีหายเข้าไปยังไร่อ้อยที่ไฟยังลามเลียไม่ถึง พักเดียวเท่านั้นเปลวไฟก็ลุกท่วมเป็นทาง แล้วขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ เสี่ยเจียงอ้าปากตาเหลือกค้าง ไอ้ช้าง เขาเห็นอยู่เต็มตาว่าไอ้ช้างวิ่งตามเข้าไป แล้วไฟก็ลุกพรึบล้อมกรอบเอาไว้อย่างไม่มีทางที่ไอ้ช้างจะหลบหลีกออกไปทางไหนได้ ช่วยด้วยเสี่ย โอ้ยช่วยด้วยครับ เสียงไอ้ช้างร้องลั่นดังมาจากกลองเพลิงที่บีบวงแคบเข้าไปหามันทุกขณะ เสี่ยเจียงได้แต่ยืนตกตะลึงขาสั่นเพราะไม่อาจช่วยอะไรมันได้ สุดท้ายเสียงของไอ้ช้างก็เงียบหายไปพร้อมๆกับที่ร่างทะมึนของบุรุษแปลกหน้าที่ถือคบไฟและพร้าอยู่ในมือ ก็ฝ่าเปลวไฟแดงฉานออกมา โดยไม่ได้รับอันตรายอะไรใดๆทั้งสิ้น มึง มึง เสี่ยเจียงแขนจนแทบกระอักเลือดเขารีบวิ่งตรงหลีเข้าไปหาแล้วพอประจันหน้ากับมันเท่านั้นแหละ ผีไอ้เม่น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า รูปร่างของผีไอ้เม่นยามนี้มันสยดสยองน่าสะพรึงกลัวนัก ใบหน้าที่หมองคล้ำกำลังปริแตกให้เห็นเนื้อสดๆแดงกล่ำ และแปรเปลี่ยนมาเป็นเน่าเฟะ มีหนอนไต่ชัยยั้วเยี้ยเต็มไปหมด เวลาที่มันแสยะยิ้มนั้นหนอนตัวเกือบเท่านิ้วก้อยยังหลุดแผลออกมาอีกด้วย ไอ้เม่นอย่ามาหลอกมาหลอนกูกูกลัวแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ผีไอ้เม่นหัวเราะร่าอย่างชอบใจ ดวงตาลึกโบเริ่มปูดโปนแล้วก็ห้อยหล่องแรงออกมา จนทำท่าหลุดวิ่นออกมาจากเบ้า เสี่ยเจียงขาสั่นพับๆในขณะที่ผีไอ้เม่นก้าวเท้าเข้ามา พร้อมกับพร้าในมือเงื้อขึ้นมาช้าๆ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มึงทำบาปทำกรรมกับพวกกู มึงต้องตาย อย่ากูกลัวแล้วอย่า มึงตาย วิญญาณอาฆาตของไอ้เม่น ไม่ยอมทำตามที่เสี่ยเจียงขอร้อง มันทำท่าทางจะฟันมีดเข้าใส่ เสี่ยเจียงตกใจกลัวสุดขีด เขาสับเท้าวิ่งหนีแทบไม่คิดชีวิต แต่ทว่า เขากลับวิ่งเข้าไปในกลางไร่อ้อย โดยมีเปลวไฟโฉบลามเลียไล่หลัง และปิดทางหนีของเขาเอาไว้จนหมด สุดท้ายร่างของเขาก็ถูกเผาผลาญจนมอดไหม้ พร้อมๆกับเสียงหัวเราะอันเยือกเย็นของผีไอเม่นที่มันสะใจสมใจนัก รุ่งขึ้นลุงปลั่งและคนงาน ต่างก็ตื่นขึ้นมารับรู้ถึงความพินาศย่อยยับของเสี่ยเจียง ร่างที่แทบจะมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน ทั้งของเสี่ยเจียงและไอ้ช้างถูกเผาผลาญอยู่ในไร่อ้อย ซึ่งบัดนี้มันเหลือแต่ฝุ่นละออง เถ้าถ่านเท่านั้นครับ ซึ่งบัดนี้มันเหลือแต่ฝุ่นละอองเถ้าถ่านเท่านั้น ที่ฟุ้งกระจายไปทั่วอาณาบริเวณ ลุงปลั่งยิ้มอย่างสมเพชเวทนาต่อความโลภโมโทสันของเสี่ยเจียง แล้วในวันรุ่งขึ้น แกก็รีบนำเถ้ากระดูกของไอ้เม่นกลับไปบ้านเกิด พร้อมคนงานทั้งหมด โดยไม่มีใครรู้แต่คนเดียวว่าต้นสายปลายเหตุของเรื่องมันเป็นเพราะอะไรกัน จบ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน